ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องเดินลุยน้ำออกจากบ้านค่ะ แต่ว่าภาพเป็นอย่างที่เราเห็นอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมน้ำไหลเชี่ยว คนที่เดินฝ่าออกมาก็ต้องค่อยๆไปต้องจับเชือกมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยประคองข้ามฝั่งไม่ให้ถูกน้ำพัดนี่ขนาดอยู่ในเมืองนะคะ ขณะที่บางส่วนเร่งเคลื่อนย้ายทั้งรถยนต์จักรยานยนต์ไปอยู่ในที่ปลอดภัยหลังจากฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นจนล้นพนังกั้นน้ำไหลเข้าท่วมหลายชุมชนสำคัญเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเช่นชุมชนวัดทุ่งจันทร์สมุทรชุมชนบ้านไร่ชุมชนท่ากกโพและชุมชนศรีมงคลค่ะโดยเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนว่าระดับน้ำที่ท่วมก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีก นายชัยชนะล้ออุทัยเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามของปีนี้บอกว่ายังดีค่ะที่ท่วมตอนกลางวันแล้วก็มีการแจ้งเตือนก่อนส่วนใหญ่ก็จะมีการเก็บของกันล่วงหน้าได้ทันไม่เหมือนครั้งก่อนช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทั้งทรัพย์สินสินค้าเสียหายไปเป็นจำนวนมากค่ะ
ตอนนี้ขึ้น กับทรงตัวอยู่ตอนเนี้ยแต่ว่าแต่ละร้านนี่เขาเตรียมการกันไว้ดีหน่อย
ก็ถือว่าเร็วไหม
รอบเนี้ยมีประสบการณ์
จากรอบที่แล้ว
ครับ จากรอบที่แล้วเสียหายเยอะ
ครับ
เออ
อันนี้ถือว่าขึ้นเร็วใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่าขึ้นเร็วครับผม อ่า ขึ้นเร็วแต่หวังว่าคงจะไม่นานเนาะ <laughs> ให้มันลงไวแด้
ครับ
แต่ดูแล้วก็น่าประมาณห้าหกโมงเย็นนะมีเริ่มลง
ครับ
เพราะว่าทางเหนือเขาแจ้งมาว่ามันเริ่มลดแล้ว
นายอำเภอหล่มสักก็มีการมอบหมายให้ทางกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอหล่มสักที่สี่ระดมกำลังพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยเหลือประชาชนนะคะใช้รถยนต์ตรวจการหนึ่งคันออกตรวจตาพื้นที่น้ำท่วมช่วยเหลือประชาชนเสริมแนวคันกั้นน้ำริมแม่น้ำป่าสักแล้วก็ช่วยกันขนย้ายทรัพย์สินเก็บไว้บนพื้นที่สูงด้วย นอกจากนี้ยังมีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนไว้ที่หอประชุมอำเภอหล่มสักนะคะเอาไว้เป็นจุดประสานงานและศูนย์ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน สาเหตุของการเกิดน้ำท่วมอีกครั้งนั้นเนื่องมาจากว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมามีฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนน้ำเนี่ยไหลบ่าลงมาขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เตือนประชาชนอาศัยอยู่ตลอดสองฝั่งแม่น้ำป่าสักบอกว่าให้ระวังอันตรายจากน้ำท่วมเก็บทรัพย์สินขึ้นที่สูงแล้วก็อพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยด้วยนะคะ
มีมุมมองของนักวิชาการค่ะรองศาสตราจารย์ชูโชคอายุพงศ์หัวหน้าศูนย์วิจัยด้านการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะอธิบายว่าสาเหตุที่น้ำท่วมเมืองหล่มสักหล่มเก่าบอกว่าหลายฝ่ายเชื่อว่าพนังกั้นน้ำตลอดแนวแม่น้ำป่าสักในตัวเมืองสามารถป้องกันน้ำได้แต่พอฝนตกหนักในพื้นที่ต้นน้ำแล้วก็ลักษณะสภาพพื้นที่มีความลาดชันทำให้น้ำหลากรุนแรง โดยแม่น้ำป่าสักในตำบลตาลเดี่ยวเดิมลำน้ำกว้างกว่านี้มากค่ะแต่ว่าการขยายตัวของตัวเมืองที่อาจจะไปรุกล้ำลำน้ำจนมันแคบลงเล็กลงเพราะฉะนั้นภาครัฐแก้ปัญหาด้วยการสร้างพนังกั้นน้ำขึ้นมาแต่อาจจะละเลยการขุดลอกตะกอนทำให้แม่น้ำตื้นเขินแล้วก็ยังมีการถมดินเพิ่มเติมในบางจุด พนังช่วยได้เฉพาะน้ำท่วมขนาดกลางแต่พอเจอน้ำหลากขนาดใหญ่น้ำมันก็ไหลทะลักล้นเข้ามาท่วมในตัวเมืองดังนั้นการแก้ไขปัญหาต้องเพิ่มหน้าตัดให้กับแม่น้ำเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะการขุดลอกเอาตะกอนเอาสิ่งกีดขวางทางน้ำออกค่ะ